รายการต่อไปนี้เป๋นรายการทั่วไป ใผๆ ก็ผ่อได้เน่อครับ
โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ 48 พรรษา สร้างคนเพื่อชาติ สร้างศาสตร์ก้าวหน้า สร้างภูมิปัญญา พึ่งพาตนเอง โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ 48 พรรษา ตำบลต้นธง อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน สืบเนื่องจากมูลนิธิร่วมน้ำใจต้านภัยเอดส์ ซึ่งก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2543 มีคุณสายสม วงศาสุลักษณ์ เป็นประธานมูลนิธิ ร่วมกับคณะกรรมการท่านอื่นๆ เพื่อให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของมูลนิธิ
ค่ะโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ 48 พรรษานะคะก่อตั้งมาตั้งแต่ 16 พฤษภาคม 2545 ค่ะถึงวันนี้ 11 ปีแล้วค่ะก็รับเด็กนักเรียนนะคะผู้หญิงที่เป็นกำพร้าแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบิดามารดาเสียชีวิตจากโรคเอดส์หรือว่าจะกำพร้าเพราะถูกทอดทิ้งขาดผู้อุปการะเลี้ยงดูนะคะก็รับมาเรียนที่นี่ตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 ค่ะ
ซึ่งโรงเรียนแห่งนี้ได้รับใบอนุญาตจากกระทรวงศึกษาธิการ ให้เป็นโรงเรียนสามัญประเภท 3 คือ โรงเรียนประเภทสงเคราะห์ โดยมีคุณสายสม วงศาสุลักษณ์เป็นผู้รับใบอนุญาต โดยจัดการศึกษาแบบให้เปล่า ซึ่งเด็กนักเรียนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
วันนี้เรา 120 กับ 121 นะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรูปทรงทางเรขาคณิตศาสตร์นะคะ เราต้องเรียนพื้นฐานทางเรขาคณิตศาสตร์ก่อนนะคะ เราสามารถแทนชื่อเป็นสัญลักษณ์อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ภาษาอังกฤษนะคะถ้าครูแทนเป็นตัว A ถัดมาเส้นตรงนะคะ เส้นตรงก็เป็นเส้นที่ครูแทนเป็น A กับ B เขาก็จะอ่านว่าเส้นตรง AB สัญลักษณ์แทนก็เขียนตัว AB ติดอันเล็กๆอยู่ข้างบนนะคะ ก็จะอ่านว่าเส้นตรง AB
สวัสดีนะคะสืบเนื่องจากคาบที่แล้วครูสอนเรื่องอะไรไปคะ ประเภทนวนิยายนะคะ นักเรียนเรียนรู้แล้วว่าความหมายของนวนิยายหมาย ถึงอะไรนะเราทบทวนซินวนิยายหมายถึง
เป็นโรงเรียนประจำแบบให้เปล่าคือมากินฟรีเรียนฟรีอยู่ฟรีหมดค่ะทุกอย่างเป็นโรงเรียนกินนอนค่ะก็จะดูแลตั้งแต่ม.1 จนกระทั่งจบม.6 แล้วก็หาทุนให้ได้ศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาก็คือได้เรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัย โรงเรียนจะอยู่ได้ด้วยเงินบริจาค 100% นะคะทั้งหมดทั้งปวงก็คือมีผู้มีจิตศรัทธาบริจาคไม่ว่าจะเป็นค่าชุดนักเรียนอุปกรณ์การเรียนการสอนค่าอาหาร3มื้อและที่สำคัญนะคะข้าวสารค่ะเดือนละ60กระสอบค่ากับข้าวเดือนละ200,000นะคะแล้วก็เงินเดือนครูบุคลากรเนี่ยเดือนหนึ่งประมาณ600,000ณวันนี้นะคะถือว่าเดือนหนึ่งได้เกือบล้านคืองบประมาณปีหนึ่งก็คือ12ล้านบาทต่อปี
มีการสอนในวิชาการตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการ และเพิ่มทักษะวิชาชีพให้แก่นักเรียนตามความถนัด รวมทั้งการเสริมสร้างทักษะในการใช้ชีวิตโดยการพึ่งพาตนเองเมื่ออยู่ในสังคมภายนอกโรงเรียน ต่อมาในปีการศึกษา 2546 ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โปรดเกล้าพระราชทานนามของโรงเรียนใหม่ เป็นโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ 48 พรรษา และทรงเสด็จพระราชดำเนิน ทรงเปิดป้ายนามโรงเรียนอย่างเป็นทางการ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 31 สิงหาคม 2547
โปรดเกล้าให้มีพระราชทานใหม่อีก
ในปัจจุบัน โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้มีนักเรียนประมาณ 400 คน เป็นนักเรียนหญิงล้วนแบบอยู่ประจำ ใช้เงินงบประมาณค่าใช้จ่าย ปีละ 12 ล้านบาท
เด็กไทยให้ดีทุกคน สร้างปัญญาชนช่วยสร้างคนให้พึ่งตนเอง
คือว่าในแต่ละวันนะคะ เราก็จะมีกิจกรรมเล่นตอนเย็นค่ะ มีการเล่นกีฬา เดินเที่ยวกันบ้างค่ะ แล้วก็ตอนเย็นนะคะ พวกหนูก็จะออกกำลังกายเต้นแอโรบิกกันค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวปัณฑลีสังงิ้ว นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/1ค่ะ หนูชอบนาฏศิลป์กีฬาแล้วก็งานต่างๆค่ะที่สามารถทำได้ค่ะ อะไรที่ทำได้หนูก็ชอบทุกอย่างค่ะ หนูยังเป็นเด็กอยู่ใช่ไหมคะ หนูก็ขอตอบแทนโดยการเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนและเป็นคนดีของสังคมค่ะ
ค้นคว้าแบบว่าเล่นเกมฟังเพลงเลยค่ะทำให้เราแบบมีความสนุกสนานค่ะ ถึงเวลาเรียนนะคะ เราก็เรียนตามปกตินะคะดิฉันชอบเรียนวิชาอังกฤษนะคะ เพราะว่ามันสนุกมากค่ะ มันเป็นภาษาแบบว่าทำให้เราแบบ มีความรู้มากขึ้น เพราะว่ามันจะใกล้ถึงอาเซียนแล้วใช่ไหมคะดิฉันชอบมากเลยค่ะ
มีระบบการเรียนการสอนที่เน้นให้เด็กๆได้มีความสามารถช่วยเหลือตนเองได้ มีการเสริมสร้างทักษะการเรียนการสอน นอกจากระบบการเรียนการสอนที่ทางกระทรวงศึกษาได้กำหนดเอาไว้แล้ว ยังมีการสอนให้เรียนรู้ถึงประสบการณ์ชีวิต อีกหลายวิชาชีพ ตามความถนัดของแต่ละคน เช่น การให้เรียนรู้องค์ความรู้ต่างๆ ภายในห้องสมุดได้ค้นคว้าหาวิชาความรู้ด้วยตนเอง ทั้งในด้านเอกสาร นิตยสาร สิ่งพิมพ์ และการใช้คอมพิวเตอร์ ค้นหาเรื่องราวประสบการณ์ชีวิตจากทางอินเทอร์เน็ต การฝึกฝนวิชาชีพด้านการปศุสัตว์ เช่นการเลี้ยงหมูหลุม แบบใช้น้ำหมักชีวภาพ และใช้อาหารจากที่นักเรียนรับประทานเหลือแล้วนำมาผสมกับพืชผักสวนครัวที่ปลูกเอาไว้เอง การเลี้ยงไก่ไข่เพื่อปรุงอาหาร
เลี้ยงไก่พันธุ์ CP Brown ค่ะ ก็เวลาเราทำอาหาร ทุกวันนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะเอาไข่นี้ไปทำอาหาร ให้นักเรียนกิน
ด้วยการปรุงอาหารจากก๊าซชีวมวลที่สร้างบ่อหมักและผลิตก๊าซใช้เอง ช่วยในการประหยัดลดค่าเชื้อเพลิงของโรงเรียน
เศษอาหารอย่าทิ้ง เอามาหมักเป็นแก๊ส ใช้ปิ้งปิ้งย่างย่างย่างทอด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 
การปลูกพืชผักสวนครัวแบบเกษตรอินทรีย์ การฝึกฝนงานฝีมือ งานอาชีพต่างๆ อีกหลายประการ การนำเอาทักษะสันทนาการต่างๆ มาให้นักเรียนได้เรียนรู้เพิ่มเติม เช่น การออกกำลังกายแบบหมู่คณะ จากเครื่องออกกำลังกาย การช่วยเหลือกันในการทำกิจกรรมร่วมจากพี่ช่วยน้อง หรือพี่สอนน้อง
พี่ในฐานะศิษย์เก่ารุ่นแรกก็จะมาพัฒนาน้องๆให้ได้รับแต่สิ่งที่ดีๆ
และใจรักของแต่ละคน การฝึกฝนการแสดง ด้านส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมไทย และวัฒนธรรมวิถีพื้นบ้านลานถิ่น การฝึกการทำขนม ทำอาหาร และสร้างผลิตภัณฑ์ของกลุ่มนักเรียนเอง การอยู่ร่วมกันฉันพี่น้อง ดูแลซึ่งกัน และการสร้างเสริมความรัก ความสามัคคีในหมู่คณะ กินข้าวร่วมกลุ่ม เข้าที่ชุมนุมร่วมกัน จึงเป็นความใฝ่ฝันที่ดีงามของเด็กๆ เพื่อความรู้สึกอบอุ่น ไม่คิดถึงปมด้อยของแต่ละคน การแนะนำแนะแนวความรู้ คู่คุณธรรม จึงช่วยให้เด็กๆในโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ มีความมั่นใจและไขว่คว้า รางวัลการแข่งขันชนิดต่างๆ ได้มาอย่างสมความตั้งใจของนักเรียน
โรงเรียนนี้ก็พัฒนามาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็นักเรียนก็จบม.6 หรือชั้นสูงสุดของโรงเรียนไป 5 รุ่นแล้วครับ และ 90% ของนักเรียนก็ได้เข้าศึกษาต่อในชั้นอุดมศึกษา ซึ่งก็ได้พัฒนาต่อเนื่องมาจนกระทั่งถึงขณะนี้ก็จะจบในปีนี้เป็นรุ่นที่ 6
ทางโรงเรียนได้จัดทำแผนพัฒนานักเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ จัดการเรียนการสอนในรายวิชาตามระเบียบของกระทรวง ตั้งแต่ระดับมัธยมปีที่ 1 ถึงมัธยมปีที่ 6 โดยมีการฝึกฝนพัฒนาวิชาชีพควบคู่กันไป ให้แก่นักเรียนตามความถนัด โรงเรียนประกอบไปด้วยครู บุคลากรที่ช่วยจัดการเรียนการสอน และคณะบุคคล เพื่อให้ทักษะสร้างเสริมความรู้นอกห้องเรียน ในสายวิชาชีพต่างๆ มาโดยตลอด เพราะการรับนักเรียนนั้น ทางโรงเรียนจะเลือกรับเฉพาะนักเรียนที่เป็นเด็กกำพร้า ไร้ที่พึ่งพา หรือเด็กที่มีปัญหา ถูกคุกคามจากผู้ปกครองเป็นต้น การที่โรงเรียนจะดำเนินการต่อไปได้ยืนนาน ก็จำเป็นที่จะขึ้นอยู่กับความรัก ความเมตตาจากทุกท่าน ที่ร่วมแรงร่วมใจ รวมน้ำใจมอบทุนทรัพย์ บริจาคให้กับทางโรงเรียน เพื่อเป็นทุนต่อไป
กลับบ้าน เพราะถ้าที่บ้านมันเป็นนรก เป็น สิ่งที่ทำให้เขาเกิดความคับแค้นใจหรือเขาจะต้องถูกรังแกโรงเรียนก็จะต้องเป็นที่พึ่งเป็นบ้านที่สองของเขาเพราะฉะนั้นจะทำยังไงให้โรงเรียนนี้ เป็นที่พักพิงที่พึ่งพิงและที่อุปการะที่ดีที่สุดก็ต้องฝากไว้ในความดูแลของทุกๆคนค่ะเพราะเด็กเหล่านี้ก็คือเยาวชนคนรุ่นใหม่ซึ่งเขาต้องเติบโตมาในสังคม เพราะฉะนั้นทุกท่านนะคะที่เป็นผู้มีจิตเมตตาท่านสามารถที่จะมาแวะเยี่ยมมาดูที่โรงเรียนนี้นะคะดูความเป็นอยู่ หรือว่าอาจจะมาบริจาคนะคะเงินทองหรือบางทีมาเป็นวิทยากรมาให้กำลังใจเด็กๆ
โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ 48 พรร ร่วมใจพัฒนา
ท่านสามารถบริจาคเงินโดยวิธีการโอนเงินเข้าบัญชี มูลนิธิร่วมน้ำใจต้านภัยเอดส์ธนาคารกรุงศรีอยุธยา สาขาสุขุมวิท 23 เลขที่บัญชี 204-1-0925-5 หรือบัญชีโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ 48 พรรษา ธนาคารกรุงเทพ สาขาบางกะปิ เลขที่บัญชี 105-4-71544-4 หรือติดต่อบริจาคได้ที่โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ 48 พรรษา จังหวัดลำพูน โทร 053 092 444
รวมสร้างเด็กไทยให้ได้ดีทุกคน สร้างปัญญาชนช่วยสร้างคนให้พึ่งตนเอง